ไข่นะเดี๋ยวทอดฮะ
ได้ครับ เที่ยงแล้วนะครับ วันนี้เรา ทานข้าวกับบ้านแม่น้องชมพู่นะครับนี่เตรียมกับข้าวแล้วนะครับ โอ้โหมีอะไรบ้างครับวันนี้
เจ้าของบ้านตัวเปียกเลยล้างจาน
<laughs>
ตำมะฮุ้งตำมะฮุ้ง
ครับ โอ้ยน่ากินจัง นี่ตำ มีไก่ด้วยนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวทอดไข่หน่อยดีกว่า แป๊บนึง
อืม
โอ
ข้าวสุก้แล้ว เฮ้ยโอ้ข้าวกำลังไม่สวยเลย ไม่เผื่อข้าวไง
กินกันนอกบ้านนะครับนี่นี่กินข้าวนอกบ้านนะครับ
เนื้อแหมไข่
กินข้าวนอกบ้าน
นี่คือข้าวนอกบ้านเรานะ
ครับ
ไม่ใช่ร้านอาหารนะแต่เป็นนอกบ้านอะ
<laughs> เอ
กินหมดเหรอ แกชอบกินไข่เหรอพี่ชาย
ใครครับ
นายแอนแกทอดไข่อยู่แล้ว
อ๋อ นายแอนชอบไข่
ก็ชอบกินอยู่นะแต่ว่ากับข้าวมันเยอะอยู่กลัวแกเหนื่อย
กับข้าวเยอะ อืม
แกทำให้เรากินทุกวันเลย
ครับ
น้ำจิ้มไก่แกะไหมใครจะกินไหม
Yeah Amazing ฮะ
Amazing
เอ่อ ไม่รู้
วิ่งเอาถุงถุงขยะมา นี่วางไว้ก่อนเผื่ออยากแกะ
ซีมก่อนนะ อืมซีมบัตรเดียวหมดเลย
ปลาสลิดในตู้เย็นก็แข็ง
ลมร้อน
ลมร้อนมาก
นี่ดูครบๆนะครับพ่อบอกว่าสุดยอด
ยอด
มาแล้วไก่
แซ่บอีหลี
อย่าไหนสดิ้งกินดูดูหน่อยสิ จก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  จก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 
ดิ้งก็ไลฟ์สดเลยดิ้งสร้างรายได้รายได้แล้ว
ครับ
ดิ้งก็ไลฟ์สดคือพี่ชายนะ ของดิ้งสร้างรายได้ได้แล้วไง
เอาเหรอ
ใช่เราจดหมายยืนยันก่อน
โอ
ส่ง้อันที่อยู่ไปแล้วอันนี้ สองถึงสามวัน หรือไม่ก็สองอาทิตย์มาถึงสามอาทิตย์
อื ม
ไม่รู้ใส่ถูกหรือเปล่า ที่อยู่นั้นถูกแต่ว่าไม่รู้มันถูกบรรทัดไหม
เข้าไปดูในบ้านหน่อยครับเอ้ยได้ยินเสียงไข่ทอดไข่ครับ ได้ยินไหมครับได้ยินเลยครับ เสียงไข่ทอดไข่ครับ
ทำอะไรคะ
ได้ยินก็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 ไข่ทอดไข่ครับเนี่ย
พ่อครัวพ่อครัว
แอบดู ดูพ่อครัวหน่อย อ้าวเอาอีกแล้วครับไข่เจียว
มีมีไข่ครับ
ไข่เจียวช่องแปด ไหนดูจะฟูไหมครับเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวยัง เดี๋ยวต้องใส่พริกนิดนึงใส่ใบกะเพรา
หืม สุดครับ ตามมาถึง ห้องครัวนะครับได้ยินเสียง ตีไข่
ต้องใส่พริกนิดนึง
เอา ที่ว่าอร่อยนี่ไม่ใช่ไข่นะครับผงดีรสดีใส่ รสดีใส่นี่โอ้ยอร่อยเลยครับ โอ้ ได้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  มีพริกด้วยครับ
อันหนึ่งเดี๋ยวเอาพริกล้างก่อน ต้องใส่พริก
ว้า วันนี้ พ่อครัวมาเองครับ
ต้องใส่ใบกะเพราด้วยต้องใส่ใบกะเพรา
ไหนพ่อ ไหนพ่อครัวฝากฝากช่องสิครับช่องอะไรนะครับ
อ่า อ่าอย่าลืมติดตามช่องสหายพายุศูนย์แปดด้วยนะครับ
กดติดตามนะครับ แล้วก็ช่องชมพู่เพชร กดติดตามด้วยนะครับชมพู่เพชร FC8 อ่า โอ้โห พ่อครัวครับพ่อครัว แต่ว่ากับข้าวเยอะนะ แม่ชมพู่บอก <laughs> จะกินไข่อีกเหรอ
มาดีข้าวร้อนๆมีไข่นิดนึง
อ๋อ อ่ายังไม่ทอดไข่ เดี๋ยวไปหน้าบ้านก่อนนะครับ นี่ร้านแม่ชมพู่ กลางวันนะกลางวันดูกระเป๋า กระเป๋าให้ดูก่อนฟ้า ผ้า เฮ้ยจัดการแล้วเลยครับ <laughs> โอ้ จัดการแล้วครับ
ไข่นกกระทาต้มกินกับส้มตำแก้เผ็ด
อืม
งานเยอะครับ
นี่
คนกินไม่รอแล้วนะ คนทำก็ทำไป นายแอนยังไปทำไข่เจียวอยู่เลยยังไปทอดไข่
ไข่เจียวทอดไข่อยู่ใส่พริกด้วย
ขยันมาก ไข่เจียวนี่ช่องอะไรนะพี่ชาย